รีวิวป้ายยากรงหนูอะคริลิกนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะแล้วก็อันนี้เป็นเรียกก่อนว่าเป็นที่แกะแล้วนะครับ ส่วนสีขาวๆเนี่ยคือยังไม่ได้แกะนะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ 5 รุ่นงั้นเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในแต่ละรุ่นว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวไปดูคลิปในการประกอบก่อนแล้วค่อยมาคุยกันต่อเนาะ สำหรับขั้นตอนในการประกอบเดี๋ยวผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนแรกเนี่ยมันจะมาเป็นหีบห่อแบบนี้เลยนะครับ สิ่งแรกที่จะต้องทำนะครับ ก็คือแกะออกมาก่อนนะงั้นเดี๋ยวผมขอแกะก่อนแล้วกันนะครับพอหลังจากที่แกะออกมาแล้วนะฮะก็จะมีเป็นคู่มือให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะเป็นเนี่ยบันไดเอ้ยไม่ใช่เป็นใช่ถูกละเป็นบันไดเป็นชั้น2แล้วก็อันนี้จะเป็นสีชมพูนะครับ เป็นแบบเดียวกับสีฟ้านั่นเองทีนี้เดี๋ยวผมจะทำการแยกก่อนนะ เพื่อที่จะได้เข้าใจถึงสัดส่วนว่ามีตรงไหนบ้างนะแล้วก็ในชุดนี้มันจะมีในส่วนของสีขาวแบบนี้ สิ่งที่ต้องทำนะครับ เพราะว่ามันเป็นกรงอะคริลิกดังนั้น พวกนี้ผมยังไม่ได้แกะนะครับ แต่ทีนี้แนะนำว่าให้ลูกค้าได้ไปแล้วแกะด้วยนะครับเดี๋ยวผมแกะ ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ว่าแกะออกมาแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะขอแกะสักครู่นะ อันนี้เป็นตัวอย่างในการแกะนะครับ ก็คือเอานิ้วเนี่ยขูดเรื่อยๆ แล้วทีนี้มันเป็นสีขาวเนาะพอแกะออกมานะแล้วมันจะเป็นสีใสนั่นเองเนี่ยเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยแกะแบบนี้ออก ได้เลยครับเนี่ยแกะเอาเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมด แล้วทีนี้ต้องแกะทั้ง สองด้านด้วยนะครับไม่งั้นจะเห็นไม่ครบเนี่ย เห็นไหมอันนี้แกะเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับขอแกะแป๊บนึงฮะ อันนี้แกะออกมาแล้วนะครับ นี่นะเรียบร้อย อันนี้คือ1ด้านนะครับ ต่อมาก็ต้องทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวผมขอแกะสักครู่ อันนี้ก็เป็นหน้าตาเรียบร้อยนะครับ หลังจากแกะก็คือจะใสเลย แต่ว่าตอนแรกจะเป็นแบบนี้เห็นไหมงั้นสิ่งที่ต้องทำนะครับ ก็คือแบบไหนก็ได้ที่เป็นสีขาวแบบนี้ ทำการแกะทุกอันเลยนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอแกะไล่ทีละชิ้นให้ครบก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้ผมก็แกะทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าตานะครับ ตัวอย่างหลังจากที่เสร็จแล้วก็จะใสแบบนี้เลย นี่เป็นชั้น2นะครับ แล้วก็ใส่บันไดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้เป็นในส่วนของด้านบนกับที่เปิดข้างหน้า เรียบร้อย พอหลังจากนั้นที่เราทำการแกะเสร็จแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อก็คือประกอบกรงขึ้นมาได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่ากรงอะคริลิกตัวนี้มันเป็นแค่เฉพาะด้านบนกับด้านหน้าแต่ว่าถ้าเป็นอย่างตัวที่วางอยู่ตรงนี้คือใสทั้งหมดเลย คือที่เป็นสีขาวเนี่ยคือใสหมด อันนี้คือใสทั้งหมดนะครับ ดังนั้นชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะ อันนี้แจ้งให้ทราบก่อนสำหรับขั้นตอนในการประกอบนะครับ เราต้องทำการแยกก่อนนะ อย่างแรกคืออยากให้เอาเนี้ยขึ้นมาก่อนเป็นอันแรกเพราะว่ามันเป็นในส่วนของที่อยู่ด้านหลังนะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับ คือเห็นแบบนี้ไหม มันเหมือนกับว่าเป็นในส่วนของชั้นนั่นเองเนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยครับ เห็นป่ะนี่ครับมันคือชั้นนะครับคืออยากให้ประกอบส่วนหลังก่อนเพราะว่ามันจะได้ง่ายในการประกอบนะครับ ต่อมานะฮะในส่วนของบันไดเนี่ยมันชัดเจนเลยครับเนี่ยเห็นป่ะเข้ารูเป๊ะเลย เรียบร้อย อันนี้คือเสร็จแล้วขั้นตอนแรกนะฮะขั้นตอนต่อมาสิ่งที่ต้องทำนะครับ คือเอาส่วนด้านข้างมาก็คือด้านข้างจะมีที่หิ้วแบบนี้ นะครับ มันต้องมี2ด้านเนาะด้านซ้ายและด้านขวา วิธีสังเกตนะครับ ข้างขวาก็คือจะมีรูกลมๆแบบนี้อยู่ด้วยเห็นไหมส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะมีแค่รูกลมมันเดียว ด้านขวามี2รู อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับกรงอื่นๆก็ประกอบแบบนี้เหมือนกันนะโอเค พอเราได้แล้วเนี่ยเราก็ทำการประกอบด้านขวาก่อน ส่วนเหตุผลที่ผมให้ใส่บันไดก่อนเนี่ยเพราะว่าในส่วนบันไดเนี่ยมันจะมีใส่ ตรงรูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าใส่ทีหลังมันอาจแตกได้นะครับ ซึ่งผมทำแตกมาแล้วนะฮะอันนี้แจ้งก่อนสิ่งที่ต้องทำนะครับ คือใส่เข้าไปในรูเลยเนี่ยเห็นป่ะรูมันจะพอดีกันเป๊ะๆเลยครับ เรียบร้อย พอเราได้หน้าตาแบบนี้สิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับ ก็คือนำส่วนของ ถุงเนี้ยขึ้นมาได้เลย และด้านในนะครับ มันจะมีเป็นยางสีขาวๆ แบบนี้ เล็กๆอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือเนี่ยห้อยข้างบนเนี่ยครับเห็นปะมันเรียกว่าเป็นการล็อกครับปุ๊บ เนี่ย ทำแบบนี้ครับล็อกทุกอันเลยนะครับ แล้วก็บันไดที่ทำเมื่อกี้ด้วยนะครับ ล็อกเหมือนกันนะ อันนี้ผมขอล็อกแป๊บนึงเนี่ยล็อกแค่นี้เลยครับ อันนี้ก็เรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับสำหรับที่ล็อกเห็นปะเนี่ยล็อกแล้วเนี่ยอยู่เลยเห็นปะ อย่างเงี้ยอยู่เลยเนี่ยพอล็อกแล้วนะครับ หลังจากล็อกเสร็จก็เป็นหน้าตาอย่างนี้ชัดเจนนะฮะพอเราได้เสร็จแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือทำการประกอบข้างล่างก่อนแล้วค่อยใส่ด้านซ้ายอีกทีหนึ่งนะครับประกอบด้านล่างเหมือนกันเลยครับเป๊ะเลยนี่แบบนี้เลย ช่องมันพอดีอยู่แล้วครับ ก็ใส่เข้าไปเลยครับ แต่ใส่ด้านนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแตกนะ ขอใส่สักครู่นะ ก่อนใส่นะครับ ขอย้ำอีกทีนะ ว่ามันจะมีอย่างนี้เห็นป่ะเป็นแง่งอย่างเงี้ย มันเรียกว่าเป็นประตูด้านหน้านะครับ ทุกครั้งเอานี้ไว้ข้างหน้านะอย่าไว้ข้างหลังนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะประกอบผิดด้านนะขอใส่แป๊บนึงฮะอันนี้คือประกอบเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ทำการล็อกมีเหตุผลนะครับ ที่ยังไม่ล็อกเพราะว่า ต้องใส่ทุกส่วนให้เสร็จก่อน เพราะถ้าทำแล้วเดี๋ยวมันจะเรียกง่ายๆว่าพอใส่แล้วมันจะแน่นแล้วมันจะใส่ไม่เข้านั่นเองนะครับ ดังนั้นก็เลยอยากให้ใส่ครบทุกด้านก่อน แต่ขั้นแรกอะล็อกแค่แบบเป็นตัว L ครับ ข้างขวากับตรงเนี้ยล็อกก่อน แต่อื่นๆยังไม่ต้องล็อกนะครับ จนกว่าจะประกอบเสร็จ อันนี้เป็นคำแนะนำนะ ไม่งั้นพอล็อกแล้วมันจะแน่นใช่ป่ะ พอแน่นแล้วมันจะอย่างเงี้ยไม่ได้เห็นป่ะ คือมันจะเสียบเข้าไปไม่ได้แล้วมันจะ ทำให้ตัวกรงแตกได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอใส่แป๊บนึงนะ อันนี้เรียกง่ายๆว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับในการประกอบซึ่งมันไม่ได้ยากนะครับ พอเราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปนะครับ คือล็อกเหมือนเดิมนะครับเนี่ยเอามาเนี่ยแล้วก็ล็อกเลยเพราะว่ามันได้อย่างเงี้ยมันล็อกแน่นแล้วนะครับ คือมันได้หมดแล้วอ่ะประตูหน้าเดี๋ยวเราใส่ทีหลังได้เลยนะครับเดี๋ยวผมขอ ทำการอย่างเงี้ยนะสีขาวแล้วล็อกเรื่อยๆให้ครบทุกอันนะครับอันไหนก็ได้ที่เราใส่เข้าไปแบบเนี้ยทุกอันล็อกให้หมดนะเดี๋ยวขอล็อกแป๊บนึงฮะอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ประกอบเสร็จก็จะเป็นอย่างเงี้ยล็อกแล้วนะฮะเรียบร้อยหน้าตาก็จะเหมือนกับสีฟ้าที่เราอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เอาล่ะทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะฮะก็คือทำการประกอบในส่วนของ ข้างหน้านะครับข้างหน้าที่เป็นด้านล่างนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ประตูอีกทีนึง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะพอใส่เสร็จเหมือนเดิมเลยล็อกอีกแล้ว เดี๋ยวขอล็อกสักครู่โอเค ล็อกด้านล่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อมาอันดับสุดท้ายก็คือในส่วนของประตูส่วนการใส่เป็นดังนี้นะครับเห็นที่เป็นอย่างนี้ไหมกลมๆเนี่ยมันเอาไว้นิ้วใส่ได้พอดีเนี่ยช่องเนี้ยนิ้วใส่พอดีเลยครับสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือเอาอันเนี้ยใส่เข้าไปก่อนและไอ้ส่วนที่เป็นอันเนี้ยคือจะอยู่ข้างบนนะครับเนี่ยอยู่ข้างบนจากนั้นก็ทำการใส่เข้าไปได้เลยนะครับขอใส่แป๊บนึงนะโอเคเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับในตัวกรงอันดับต่อมานะฮะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือในส่วนของ วางอุปกรณ์พวกนี้ไปตรงไหนก็ได้นะครับอันนี้เป็นถ้วยน้ำนะครับสิ่งที่ต้องทำต่อก็คือในส่วนของจักรนั่นเองนะครับก็คือประกอบจักรแล้วก็ประกอบบ้านแล้วก็ทำการใส่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างในการประกอบในส่วนของบ้านแล้วกันนะมา เดี๋ยวหน้าตามันเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นก็แกะออกก่อนนะครับโอเคบ้านแกะออกมาแล้วนะครับก็เป็นดังนี้ส่วนอันนี้ชัดเจนนะครับข้างหน้าอันนี้ข้างหลังชัดเจนอยู่แล้วนะครับสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือประกอบ ตรงนี้เข้าไปก่อนเลยนี่ชัดเจนด้านนี้ด้านนี้ ปึ๊บแล้วส่วนอันเนี้ยมันจะมีด้านหนึ่งสั้นด้านหนึ่งยาวนะครับเห็นปะเนี่ยคือมันตรงๆกันอยู่แล้ว เดี๋ยวผมเอารูปให้ดูนะครับเอาอันสั้นไว้ข้างขวาอันยาวไว้ด้านซ้ายนะครับพอหลังจากเสร็จแล้วก็ทำการเอาอันเนี้ยมาใส่อีกทีนึงก็หน้าตาได้เป็นประมาณนี้เดี๋ยวผมขอใส่กันนะโอเคตัวบ้านเรียบร้อยนะครับต่อมาก็คือใส่ตรงนี้ได้เลยใส่สียังไงก็ได้นะเอาที่ชอบละกันจะสีฟ้าก่อนเขียวก่อนแล้วแต่นะครับอันนี้ไม่มีผิดถูกนะจะสลับสีก็ได้หรือว่าจะใส่แบบชมพู3อันก่อนแล้วก็สีเขียว3อันแล้วแต่แล้วนะอันนี้ไม่มีผิดถูกนะครับเดี๋ยวผมขอใส่สักครู่นะตัวบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับประกอบแป๊บเดียว เสร็จแล้วพอได้บ้านก็เอาไปใส่ข้างในได้เลย ปึ๊บ คือมันก็แล้วแต่เราอ่ะจะใส่ตรงไหนก็ได้ตรงนี้ก็ได้เนี่ยอย่างเงี้ย ก็ได้หรือว่าจะเอาไว้ ข้างในก็ได้เนี่ย เห็นไหมก็เป็นรูปร่างประมาณนี้นะครับในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของจักรนั่นเองสำหรับตัวจักรนะครับก็มันจะแบ่งเป็นด้านหน้าจะมีเว้าๆเนี้ยเป็นช่องนะครับอันนี้คือด้านหลังสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือทำการใส่ อันนี้แหละแต่ว่าแนวแบบสลับกันนะครับสีหรือว่าจะใส่แบบ อันนี้เรียงเขียว3 4อันเลยก็ได้เรียงเงี้ยไปเลยก็ได้แล้วก็ชมพูแล้วก็ ฟ้าก็ได้หรือว่าจะแบบฟ้าเขียวชมพูอันนี้แล้วแต่ชอบแล้วนะไม่มีผิดถูกนะครับงั้นเดี๋ยวผมขอใส่สักครู่นะเรียบร้อยนะครับสำหรับใส่เสร็จแล้วนะอันนี้เสร็จแล้วนะครับพอหลังจากได้แล้วก็เอาอีกด้านเนี่ยมาประกบเพื่อให้มันแน่นเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขอประกอบสักครู่อันนี้ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนวงล้ออันนี้อยู่ที่13นิ้วนะครับพอหลังจากได้ก็เอาไปใส่ที่ด้านซ้ายอันนี้เดี๋ยวผมเอาเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับว่าหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วหน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือเอาให้ดูนะเป็นตัวอย่างนะครับ กรงมันจะเหมือนกันนะครับแค่ว่าอันนี้เป็นสีชมพูข้างๆอันนี้เป็นใสนะครับเห็นปะเนี่ยพอใส่เสร็จก็เรียบร้อยแล้วก็ใช้งานได้แล้วขวดน้ำก็อยู่ตรงนี้ นั่นเองนี่เห็นปะใส่ให้แล้วนะครับเนี่ยมันก็จบเท่านี้แหละมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหลังจากที่ดูคลิปไปแล้วทีนี้เดี๋ยวเรามาทำการแยกก่อนนะครับไอตัวนี้เป็นตัวเล็กสุดก็คือเอาง่ายๆเป็นอะคริลิกก็คือใสทั้งตัวเลยอ่ะข้างในจะมีให้ในส่วนของตัวถาด นะครับแล้วก็ตัวบ้านนั่นเองแค่นั้น2อย่างนะครับต่อมานะครับก็คือตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าตัวนี้กับตัวนี้ จะคล้ายกันแต่ว่าตัวนี้จะใหญ่กว่านะเนี่ยไอสีฟ้ากับชมพูเนี่ยใหญ่กว่าแล้วก็สิ่งที่จะได้รับนะครับก็เนี่ยเป็นจักรนะฮะแล้วก็เป็นขวดน้ำคือทุกตัวเนี่ยจะได้จักรขวดน้ำแล้วก็ถาดอาหาร4ตัวนี้ได้หมดเลยนะครับยกเว้นตัวนี้ไม่มีจักรนั่นเองอันนี้แค่ไม่มีจักรตัวเดียวนะแต่ที่เหลือมีหมดเลยนะครับส่วนจักรก็เป็นประมาณนี้ให้อยู่ที่13นิ้วซึ่งประกอบมาแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็จะให้บ้านลักษณะแบบนี้ด้วยแต่ทีนี้มันมีอยู่เรื่องนึงที่จะแตกต่างจากชาวบ้านนะครับก็คือเป็นในส่วนของ รุ่นนี้นั่นเอง รุ่นนี้มันเป็นยังไงต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้เปิดให้ดูก่อนนะคือรุ่นอื่นจะเปิดไม่ได้นะอันนี้ได้อยู่ตัวเดียวเปิดข้างบน และเปิดข้างหน้าเป็นรุ่นเดียวที่เปิดได้ครับแต่ว่าไอ้รุ่นนี้จะไม่มีบ้านนะครับแต่ว่าจะแถมเป็นชิงช้าแทนส่วนจักรก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเห็นป่ะเป็นแบบใสแบบนี้เลยแล้วก็ได้ส่วนในของถาดอาหารเหมือนกันทุกตัวนะครับเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้รุ่นนี้จะแตกต่างจากรุ่นอื่นนะครับแต่บอกแล้วนะต้องแกะก่อนนะถ้าแกะแล้วมันจะใสแบบนี้ทีนี้เรามาคุยถึงข้อดีและข้อเสียของตัวกรงอะคริลิกกันบ้างเดี๋ยวเราเริ่มจากข้อดีนะครับเนื่องจากว่ากรงอะคริลิกเนี่ยที่คนนิยมใช้เพราะมันใสครับพอมันใสเนี่ยมันเห็นว่าน้องอยู่ไหนมุดอยู่ไหนอะไรเงี้ยว่าเห็นพฤติกรรมของน้องตลอดเวลามันคือมันใสอ่ะอันนี้คือข้อดีเห็นน้องนะครับแล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ผมมองเลยคือมันถูกกว่าแบบตะแกรงอย่างเห็นได้ชัด แต่จะเอาความแข็งแรงเท่ากับตะแกรงเป็นไปไม่ได้นะอันนี้อยากให้เข้าใจก่อนนะโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยถึงข้อเสียกันบ้างนะครับข้อเสียเนี่ยอย่างที่บอกเมื่อกี้ข้อดีคือมันใสหมดเนาะพอใสหมดมันเห็นน้องแล้วก็ หนูเนี่ยมีลักษณะที่ชอบมุด ชอบอยู่ที่มืดนะครับงั้นหมายความว่าถ้าคุณมี กรงอะคริลิกเนี่ยคงมีบ้านให้มันก็อย่างเงี้ยมีบ้านให้มันหลังหนึ่งเพื่อให้น้องแบบเหมือนเป็น หลังคาคุมมันอ่ะคือน้องชอบอะนะเป็นประมาณนั้นอันนั้นคือข้อแรกนะครับส่วนข้อที่2ที่เป็นข้อเสียนั่นเองเนื่องจากว่ากรงอะคริลิกเนี่ยมันไม่เหมือนกรงตะแกรงที่แบบจะมีลมถ่ายเทได้รอบด้านหรือไม่ก็ซ้ายขวาอะไรอะไรก็ว่าไปเนาะ ทีนี้มันมีปัญหาที่ว่าอย่างบางคนเลี้ยงแล้ว อันนี้เป็นอุทาหรณ์นะ เลี้ยงอย่างนี้ ลืมเปิดแอร์ แล้วออกไปข้างนอกกลับมาอีกทีน้อง heat stroke ตายครับ คือยิ่งหน้าร้อนอย่างเงี้ยคือมันตายง่ายครับ แต่ว่าทีนี้มันมีวิธีแก้นะครับ ก็คือแนะนำนะ ให้ซื้อเจลเย็นนะครับ เจลเย็นเนี่ยเอาไว้สักที่หนึ่งตรงไหนก็ได้เอาไว้ข้างบนข้างล่างแล้วแต่ขอให้มีสักอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติน้องรู้สึกไม่ไหวน้องจะได้ไปอยู่ที่เย็นได้ อันนี้คือทางแก้ ข้อเสียมีแต่มีทางแก้ให้ด้วย นั่นเองนะฮะก็หวังว่าน่าจะเอาไปปรับประยุกต์ใช้กันได้เนาะต่อมาในส่วนของราคานะฮะต้องคุยก่อนว่าตัวหนึ่งราคาไม่เกินเอาเบ็ดเสร็จนะ ไม่เกิน2 200 300อ่ะประมาณเนี้ยคร่าวๆประมาณนี้เลย ยังไงก็ไม่น่าเกินอ่ะได้อุปกรณ์ครบๆแบบนี้สำหรับเลี้ยงน้องละกันนะครับ และกรงตัวนี้เหมาะสำหรับในการเลี้ยงหนูคำแนะนำนะหนูเท่านั้นนะครับ ส่วนถ้าบางคนจะเอาเลี้ยงเม่นได้ไหมหรอ ผมว่าไม่ได้ <laughs> ขนาดไม่ได้อ่ะไม่ได้หนูพันธุ์เล็กอะครับ ผมอยากแนะนำว่าแค่พันธุ์เล็กเท่านั้น พวกดอร์เมาส์พวกหนูไม้พวก Winter White Giant อะไรเงี้ยเลี้ยงได้เลยไม่มีปัญหาครับ1กรง2 1กรง1คู่กำลังดี อย่ามากกว่านั้นไม่ค่อยแนะนำนะ ก็เป็นดังนี้ละกันฮะกับรีวิวป้ายยา